รวยนะของนี่มีสถิติอยู่บางครั้งก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้านะ ฤกษ์รวยนี้ของวันที่2มา7รู้สึกว่าบนจะมา7นะถ้ารู้สึกว่าเลขไหนมันดังๆเนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่ออกแต่ตัวนี้มันมา02แต่เลขมันเป็นเลข6นะไม่ใช่เลข9อันนี้ก็เข้าอยู่ อาจจะเข้า2ตัว หรือ3ตัวก็ได้ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะ รู้สึกว่าตัวนี้จะคล้ายๆกันกับดวงเศรษฐีมั้ง377เลขอาจจะออก37ก็ได้ โหเลข37 37นี่ออกบ่อยนะ77นี่โอกาสก็น้อยมากไม่รู้ดิเปอร์เซ็นต์น้อยอ่ะเลขตองอ่ะเลขคู่อ่ะก็ออกยากอยู่นะก็ ฝากติดตามด้วยแล้วก็ ขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามเรามาเรื่อยๆนะเราก็จะแชร์เรื่อยๆก็ขอให้รวยๆทุกคนขอบคุณมากค่ะ